สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร สวัสดี เพื่อนๆในช่อง YouTube ทุกคน สวัสดีลูกศิษย์ทุกคนนะคะ สวัสดี วันนี้ครูเอาบุญมาให้ ทุกคนดูวันนี้นะ และทุกคนตั้งจิต เป็นบุญกันทุกคนนะ แล้วก็อธิษฐานจิตนะ อ่าครูได้เอาออมสินทำบุญร่วมสร้างศาลาการปฏิบัติธรรมมาทำบุญที่วัดบัวขวัญนะ แล้วก็คือแบบมันทำให้เราอิ่มบุญมากนะนี่ นะ เนี่ย ให้เราสาธุสาธุสาธุ อ่ะ เราไม่ได้ทำบุญเราก็สาธุกับเพื่อน กับกัลยาณมิตรที่เขาทำเยอะๆ ไม่ต้องไปน้อยใจว่าเรามีเงินทำบุญแค่ห้าบาทสิบบาทบาทเดียว เท่าไหร่ก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอทรัพย์ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่เราปรารถนาได้เลย พอเรานะอ่ะแล้วครูจะพามากราบพระ อันนี้จะเป็นพระประธานนะ ที่อยู่ที่วัดบัวขวัญนะ อันนี้พระมหาจักรพรรดิหรือไอ้ไอ้นี่พระพระแก้วมรกตเนาะ เฮ้ยมันตั้งกล้องไม่ได้ ท่องนะโมตัสสะสามจบไปด้วยกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะคะ แล้วก็ครูก็จะอัดคลิปแค่นี้แหละนะคะ เอา กล้องมันเป็นเหมือนมัวๆไงไม่รู้ว่า จริงๆแล้วอ่ะนะต่อไปนี้ครูจะเอาออมสินไปอีกแล้วครูจะเอาไปตั้งไว้นะแล้วก็ชวนเพื่อนๆอ่ะที่เขามา ซื้อของเรามาเห็นเราชวนเขาทำบุญด้วยเขาก็จะได้บุญไปกับเราแต่ถ้าว่าเราค้าขายแล้วเราเอาเงินของเขาอ่ะ อ่า มาทำบุญให้เขาอาจจะไม่ได้จิตของเขาบางคนอาจจะยังไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะนะ ใช่เราแผ่บุญไปให้เทวดาประจำตัวเขาก็จริงแต่ถ้าตัวเขาเป็นคนหยอดลงมือทำแล้วอธิษฐานจิตตัวเขาเองนั่นแหละจะได้บุญถ้าเราทำคนเดียวเราได้คนเดียวถ้าเราชวนเพื่อนมาทำ เขาก็จะได้บุญเหมือนกันนะคะเออนะ ก็ ก็ขอให้ทุกคนที่เห็นภาพเมื่อกี้นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญพ้นทุกข์แล้วก็มีปัจจัยตามที่ตัวเองปรารถนาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเป็นอย่างดีแล้วก็มีเงินสะสมบุญนะคะไปยังพระนิพพานนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามค่ะนะขอบคุณที่รักกันนะคะเรารักทุกคนค่ะบ๊ายบายนะแต่คงไม่ได้รอฟังอยากฟังเทศน์เหมือนกันนะเพราะได้มาแล้วนะแต่ว่าไปหาขายของกันจ้ะไปหานั่งสมาธิก่อนเมื่อเช้ายังไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะเราไปหานั่งสมาธิข้างในก่อนแล้วจ้ะ